สวัสดีนะคะ เสียงคุณป้าวันเพ็ญนะคะ ก็มีเรื่องจะเล่านะคะ ชีวิตคนไทยในต่างแดนนะนะคะ ถ้าเกิด คือเรื่องที่ป้าจะเล่าเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของประสบการณ์จากที่ป้าเจอมาเยอะๆ เอาพี่วันประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองนะคะ แล้วก็หลายๆคน วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องใกล้ๆตัวนะคะ แต่มันก็เป็นคนไทยอีกนั่นแหละ สังคมคนไทยเนี่ยที่ป้าเคยสอนลูกสอนลูกนะคะ ว่ามึงอยู่ห่างๆเลยนะคะ มึงอยู่ห่างๆ แต่คนพวกนี้มันจะไม่ค่อยห่างหรอก มันจะอยากจะมาอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วถ้ามันคบกับคนรวยเนี่ย อีเหี้ยพวกนี้ไม่ขาดทุน มันก็จะมีวิธีทางของมันเข้ามานั่นแหละ เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องหลงกลบ้างเป็นธรรมดานะ เออ ป้าเล่าให้ฟังนะคะ เอาแบบชิวๆของป้าเนาะ อืม ป้าจะใช้คำว่า ภาพเล่าเรื่องกับพวกที่ตอแหลมโน คำว่าตอแหลมโนนี่คือเล่าเรื่องราวที่ไม่จริงอ่ะ คุณคุณเข้าใจใช่ไหมคะ แบบเหมือนกับเอาเอาเรื่องเนี่ยไปเล่าให้ใครต่อใครฟังนะ อีนั่นเป็นอย่างนั้นอีนี่เป็นอย่างนี้นะคะเล่าเป็นตุเป็นตะ แต่ไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างเดียว ที่จะไปรองรับ ขอบอกได้เลยค่ะ อีเหี้ยพวกนี้ เป็นสันดานขี้อิจฉา เห็นใครดีกว่าไม่ได้ ถ้าใครต่ำกว่ามันก็เหยียบ แต่ขอโทษนะคะ เชิญกระอักเลือดต่อไปในสิ่งที่กูจะเล่านะคะ เดี๋ยวป้าจะบอกว่าป้าพูดถึงใครนะคะ ภาพเล่าเรื่องนะคะ นี่เสียงคุณป้านะคะ เดี๋ยวจะบอกไม่รู้ว่าคุณป้าเป็นใครนะคะ คุณป้าสุนเพนเองค่ะนะคะ ปึ๊บ เอารูปไหนดีเอ่ยนะคะ ภาพเล่าเรื่อง อันนี้ลูกสาวหลานสาวที่สวีเดน อ่ะ เล่าเรื่องราวของป้าดีกว่านะคะ ป้าเนี่ยรักกับสามีมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีนะคะ แล้วรักของป้าเนี่ยไม่เคยเก่าเลย คือสิ่งสำคัญในชีวิตคู่เนี่ยคุณต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน และก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะคะ ทำให้สามีเราเนี่ยเกรงใจเรารักเรา เหมือนที่ป้าเคยเล่าผ่านๆมาว่าถ้าคุณอยากให้ใครรักคุณควรคุณควรจะมอบความรักความจริงใจให้เขาก่อน ไม่ใช่ เออเอางี้เอาที่สบายใจ แต่สำหรับป้าป้าชัดเจน ถ้าป้ารักใคร ป้ามีความสุขกับอะไร ป้าจะทำสิ่งนั้น เหมือนกับป้า อ่าเคารพสิทธิสามี สามีก็เคารพสิทธิป้า เพราะฉะนั้น ภาพที่ป้าหรือว่าเรื่องที่เล่า เรื่องของป้ามาจากปากป้า มันคือความจริง เรื่องของกูมึงฟังคนอื่น แล้วมึงเชื่อเขานะ ควายก็มึง เอาเอาที่พวกมึงสบายใจนะคะ เนี่ยอะ ถึงคนที่มันตอแหล โอ้ยอีเพนเนี่ยนะคะ เอาไปเล่าให้เขาฟังว่าคนแบบกูเนี่ยจะต้องเอาลูกสาวสังเวยกามให้ผัว เพราะกลัวที่จะไม่ได้ เอ่อเขาไม่ให้อยู่แค่อาศัยอยู่ถุยอีควายเนี่ยหลักฐานชัดเจนไหม ตอนกูอายุสี่สิบเนี่ยลูกกูยังไม่มาเนี่ย เนี่ยของขวัญวันเกิดกูเนี่ย เรือยอชเล็กๆเนี่ย นะข้างล่างนี่มีห้องน้ำมีห้องนอนพร้อมเนี่ย เฮ้ยอีสัตว์ คือคนไทยมันไม่อยากเห็นใครได้ดีแต่ก็จ้องไม่เป็นไรค่ะมึงจึงอิจฉามึงได้สิทธิ์นั้นเที่ยวหน้ากูจะให้มึงอิจฉามากกว่าเดิมคืออีเหี้ย นะคะ บางทีป้าเนี่ยไม่อยากจะด่านะ แต่ถ้าเกิดป้าไม่พูดซะเลยพวกคุณก็ไม่รู้ ต้องเล่าค่ะ วิอีเพนโชรวยอ่ะอีกแล้วกูให้ประเด็นที่มึงว่าทำไมถึงอีสัตว์จุ๋มหรือว่าอีสัตว์นรกอีอีกนกแก้วแห่งดูไบเนี่ยตอนนี้ย้ายแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่ดูไบนะคะอยู่ฟูเจล่าค่ะรถเกตค่ะ ที่ที่กูเคยจอดเรือนะคะนะคะราคาถูกค่ะจอดเรือที่นั่นนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เอามาให้ดู มึงสร้างเรื่องสร้างราวเนี่ยอีจุ๋ม อีจุ๋มอีกนกแก้วกูถามหน่อยมึงละอายแก่ใจไหม มึงตอแหลนะมึงละอายแก่ใจไหม โอ้ยอีเพนนี่ใช้ขวยอันเดียวขวยอันเดียวกับผัว มึงลืมแล้วเหรอที่มึงเล่าเรื่องเก่า ว่าผัวกูเออลูกกูนี่ได้แฟนเป็นคนอังกฤษได้คนเป็นอ่าได้เป็นจังนั่นนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง กูก็ให้ลูกกูจัดเต็มเลือกคู่เอาเลยลูกเอาคู่แท้ลูก คำว่าคู่แท้เนี่ยอยู่แล้วจะต้องมีความสุข ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่คิดเอาเปรียบทางใดทางหนึ่งแล้วชีวิตมึงเป็นไงบ้างอีจุ๋ม ฮะ ที่แต่งมาเนี่ยมึงรู้หรือยังพฤติกรรมผัวมึงเป็นยังไง ผัวมึงมีเมียมาสี่คน มีลูกสี่คนเลิกหมด กับมึงเนี่ยเขาไล่เช้าไล่เย็นอีสัตว์เขาเก็บเสื้อผ้าให้ด้วยนะ แล้วกูถามว่ามึงไปไหมไปโอ้ถ้าเป็นกูกูไม่อยู่หรอกคนอย่างกูนะฆ่าย่ายฆ่าได้หยามไม่ได้แต่มึงกลับเอาเรื่องราวของมึงมาเปลี่ยนตัวละครว่ากูโดนไล่ออกจากบ้าน เฮ้ย แล้วก็มีการมาบอกเลยนะคะว่าบอกใครต่อใครว่า ถ้าไม่ให้ เราไม่เอาลูกสังเวยกามให้สามีเราจะโดนไล่ออกจากบ้านทั้งลูกทั้งตัวเราอีสัตว์ตื่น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 อีจุ๋มก่อนที่มึงจะโกหกสังคมอะไรอ่ะมึงต้องรู้ด้วยว่าลูกกูมีวีซ่าทำงาน ตั้งแต่ที่เขามาอยู่เดือนแรก ไม่มีช่วงที่เขาตกงานเท่านั้นล่ะ ตกงานกูก็เปิดร้านดอกไม้ให้เขาไงทำไมอ่ะกูมีเงินน่ะทำไม ฮะ ดูซะอีสัตว์ เนี่ยรัก ข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ อ่ะดูซะพวกคนไทยที่รับความสุขของคนอื่นไม่ได้นะภาพนี้มันบาดตาบาดใจพวกมึงมึงได้สิทธิ์กระอักเลือดค่ะอีสัตว์ นะคะเนี่ยลูกเขยกู ได้ข่าวว่าออกรถอีก จะให้แบบนะลูกสาวกูก็อัพแบบว่าเขาเรียกว่าอุบไว้อะแม่มาดูแล้วเห็นเองอะ ประมาณนั้นอะ รถคันเล็กๆแม่อันแหละอันแหละ <laughs> กูก็ไม่อยากรู้อะตอนนี้ต้องไปเจอเลยอืมนี่นะ ซื้อบ้านแล้วอีจุ๋มมึงมีหรือยังมึงมีหลักชีวิตอะไรหรือยัง เนี่ยเขาซื้อบ้านซื้อรถ เขาเก็บเงินเก็บทองจากดูไบกัน มึงอะ มึงมีอะไรบ้าง มึงรู้ไหมว่าลูกกูมีเงินเท่าไหร่ ตอนกลับมาลูกเขยกูมีเงินเท่าไหร่ เขามากอบโกยกันทั้งนั้นมึงอะได้อะไรบ้างอีจุ๋มอีกนกแก้ว จบปริญญา แต่ปัญญาหางานทำ ไม่มี ดูซะนะดูซะอีเหี้ย มึงได้สิทธิ์นั้น เป็นไงคะ รักเอ่ยนะคะรักข้ามขอบฟ้านะคะ เนื้ออาดาในกัน เป็นไงคะรอยยิ้มของคนที่มีความสุขเออมึงจำได้ไหมอีจุ๋มวันที่มึงดูถูกอาชีพ เด็กเสิร์ฟของลูกกูอะมึงจำได้ไหมอีสัตว์นรก โอ๊ยเงินเดือนแค่นี้หนูไม่ทำหนูจบต้องปริญญา <laughs> ถุยอีสัตว์ตอนนี้มึงได้เงินเท่าไหร่ มึงมีปัญญาที่จะเติมน้ำมันไหมบางครั้งเนี่ย อีเหี้ยวันวันหนึ่งนะไม่เคยไม่ ชีวิตมึงในอีจุ๋มนะ มันเป็นคนจังไรจิตใจไม่ดีมึงเนี่ยไม่ใช่ตัวดำอย่างเดียวนะใจก็ดำ เป็นไงคะเด็กเสิร์ฟที่มันเคยดูถูกมาก่อนเนี่ย เป็นภรรยาของ Real Estate นะ ฝรั่งมีระดับค่ะมึง ไม่ใช่ผัวมึงค่ะไม่ใช่แบบผัวมึงไอ้อีเหี้ย ฝรั่งช่างซ่อม กูรู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ อ่ะนี่อ่ะมึงได้สิทธิ์กระอักเลือดอีกนะ ระหว่างหนังหน้าลูกกูกับหนังหน้ามึง กูรู้ว่ามึงอิจฉาลูกกูอีจุ๋ม แต่มึงมันเกินไป ขนาดสร้างเรื่องแต่งเรื่องแต่งราวเป็นเด็กเลี้ยงแกะปั้นน้ำเป็นตัว กูสาปแช่งไปแล้วไง อีสัตว์ โอ้โหคิดได้นะว่าคนระดับมันเนี่ยคนระดับลูกกูเนี่ยจะยอมอยู่ใต้อำนาจกู จะตอมอยู่ใต้โอวาทกู สั่งให้ไปเป็นบำเรอกามของพ่อเลี้ยงเฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่นไม่ใช่พ่อเลี้ยงไทยอย่างพ่อเลี้ยงมึง มึงอย่าเอา ชีวิตมึงน่ะมาสลับตัวละครค่ะอีสัตว์อีจุ๋มอีกนกแก้ว คนที่บ้าน่ะมันคือมึงไม่ใช่แม่มึง แดกยาซะมั่งนะ อีสัตว์นรก เป็นไงคะลูกกู อ่า เอาเดี๋ยวบอกนะคะตำแหน่งล่าสุดนะคะ supervisor ของโรงแรมระดับห้าดาวในดูไบนะคะเขาทำงานก็ เจ็ดปีกว่านะคะเริ่มจากเด็กเสิร์ฟที่อีจุ๋มกนกแก้วมันดูถูกนั่นแหละค่ะแต่ถามว่านึกกูนึกในใจแล้วไงเด็กเสิร์ฟแล้วไง กูมีเงินน่ะกูไม่ได้ให้ลูกกูหวังเงินน่ะ ได้เดือนละเจ็ดแปดร้อยก็แล้วไง แล้วไง กูต้องการให้ลูกกูได้ภาษาได้ประสบการณ์ ลูกกูก็ทำได้เพราะอะไรหนึ่งกูไม่ต้องเดือดร้อน ที่จะอยากได้เงินของลูกกูมีเงินมากกว่าลูกกูอีก นะ เป็นไงคะ นี่ ดูซะด้วยนะคะว่านี่ลูกเทพอย่างมึงเนี่ยมีใครเขาชมบ้างอีจุ๋มอีสารเลว อีคนจิตใจต่ำช้าอีจุ๋มกนกแก้วแห่งดูไบ ถามว่าทำไมเดี๋ยวคนเขารู้เองนะไม่ต้องเอารูปมันขึ้นมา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 เทียบกับลูกดิฉันหรอกค่ะ ถ้าอยากเทียบต้องขออนุญาตลูกก่อนเพราะดิฉันเคารพลูกนะคะเคารพสิทธิ์ของลูกต้องถามลูกก่อนค่ะเฉพาะรูปเขาเนี่ยเราเอาลงได้นะคะ คืออีสัตว์นรกเนี่ย อีจุ๋มกูถามจริงๆเหอะ มึงมึงเวลามึงตอแหลในสิ่งที่ไม่จริงน่ะมึงอายบ้างไหม โอ้มาก่อนไปพูดกับใครต่อใครนะมาหาอีเพนถึงบ้านไม่กล้าเปิดประตูบ้าน ถุยที่กูไปไม่เปิดประตูบ้านให้มึงเนี่ยกูขยะแขยงกับการที่ ตอแหลตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไม่รู้จะกี่ครั้งกี่หนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยทะเลาะกันก็เพราะมึงนี่แหละอีส้นตีน แต่กูไม่แคร์ค่ะ เพื่อนกูนี่คบกันมาตั้งหลายปีอีเหี้ยนี่เข้ามาทะเลาะกันหมดเลยค่ะ แตกกันเป็นสองกลุ่มสองฝักสองฝ่าย มันเสี้ยมขนาดให้ดิฉันเกลียดลูกสาวดิฉันนะ เมื่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วดิฉันก็มาที่ อ่า ไปสวีเดน นะคะไปสวีเดนก็ไปธุระ ก็อยู่หลายเดือนละโอ้โหฟ้องดิฉันใหญ่ว่าลูกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น กูรู้นิสัยลูกกูแล้วกูรู้ว่าลูกกูฉลาดกว่าที่มึงคิดเยอะ แต่ลูกกูเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่เหมือนมึงหรอกสารแหน่ทุกบ้านชีวิตมึงดีขึ้นไหมคะอีสัตว์อีสัตว์นรก แม่ตัวเองมึงยังด่ากูคิดตั้งแต่วันที่บอกอุ้ยตายแล้ว นี่นี่ไม่ใช่ด่าคนอื่นอย่างเดียวนะ กับแม่มึงมึงยังด่าเนี่ยกูนึกเลยกูกำลังจะคิดทำยังไงที่กูจะตีตัวออกห่างจากมึงได้ มึงเกาะกูยิ่งกับปิง พอลูกกูจะมานะมึงก็กีดกันสารพัดแหละกูบอกเออจะเดี๋ยวจะรับลูกมาอย่างนั้นอย่างนี้นะโอ้โหแล้วเป็นไงพี่สาวมึงอะ พี่สาวมึงกลัวจะฝากงานให้เพราะพี่สาวมึงก็จบปริญญาโอ้กลัวเขาจะมาแล้วใครจะดูแม่อย่างนั้นอย่างนี้เอาก็เอาแม่มาด้วยสิเพราะว่ามันมีวีซ่าแล้วเดี๋ยวมันก็อยู่ได้ไม่ไม่ได้คือไม่อยากให้แม่มาไม่อยากให้แม่มึงอะตัวมึงอะมา เป็นไงคะชีวิตมึงอะตอนนี้อีสัตว์เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ฟูเจล่าแล้วเนี่ย นี่ ลูกสาวกูค่ะทำงาน โรงแรมระดับห้าดาวนะคะตำแหน่งล่าสุดคือ supervisor นะคะ คุมลูกน้องมากกว่ายี่สิบคนทั้งฝรั่งด้วย เป็นไงคะจุกอกได้อีกนะคะเมืองกระอักเลือดคืออีสัตว์ มึงแต่งเรื่องเนี่ยมึงแต่งขึ้นมาเพื่ออะไร มึงมีจุดประสงค์อะไรกูบอกแล้วไงหนึ่งภาพ มากกว่าพันคำ คนที่ทำงานระดับนี้เขามีบ้านพักรับรองค่ะท่านผู้ฟัง เขามีไม่ต้องถึงกับมีตำแหน่งนี้หรอกค่ะ แค่คุณเป็นคนของพนักงานโรงแรมคุณก็ไม่ต้องอยู่บ้านเดียวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณก็มีที่พัก มีที่พักอยู่อย่างสุขสบาย มีรถรับส่งคุณต้องไปทำงาน ทำงานโรงแรมที่มันเป็นกะ ก็จะมีรอบเป็นลับๆเฮ้ยไอ้คนที่เชื่อเขานี่คือไม่เคยไปอยู่เมืองนอกถึงไม่รู้หรอกว่าเขามีสวัสดิการและระดับ supervisor เนี่ยอยู่เท่าๆกับแอร์ค่ะมึง ทุอยู่กับเข้าเข้ากับแอร์โฮสเตส อยู่ area เดียวกับแอร์โฮสเตสเผลอๆอยู่ดีกว่าด้วยซ้ำไป มึงเอาที่ไหนมาพูด ว่ากูต้องเอาลูกไปสังเวยกามให้ผัวกูอีตอแหล คนเราเนี่ย ปากเขาเรียกว่าหีดอกทองไม่มีใครเดือดร้อนนะแต่ถ้าปากดอกทองนี่มีคนเดือดร้อนมีคนก็สาปแช่งนะอีสัตว์นรก เป็นไงคะลูกกู รับความจริงให้ได้หน่อยหนึ่งภาพเนี่ยมันล้านคำตอบ ล้านคำตอบคือว่าไอ้สิ่งที่มึงพูดว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้นอนกับลูกมันมันจะต้องส่งกลับเมืองไทยทั้งแม่ทั้งลูกถุยอีควายก่อนจะโกหกเขานะมึงศึกษาข้อมูลก่อน ศึกษาข้อมูลก่อนและอีคนที่จะเชื่อก็อย่างโง่ศึกษาข้อมูลในต่างประเทศมึงโกหกได้เฉพาะคนที่โง่โง่ คนที่เขาทำงานดูไบเขามีบ้านพัก เขาไม่ได้อยู่กับกู โถอีเหี้ยก็เมื่อกี้ที่ป้าเอารูปให้นี้ให้ดูไง เนี่ย เนี่ย สิ่งเล็กๆที่เขาเรียกว่ารัก นี่คือฝรั่งถ้าไม่เขาไม่เหลือกินเหลือใช้ เขาไม่รักจริงเขาไม่ซื้อหรอกเหลือให้หรอกค่ะแล้วก็ชื่อว่าวันเพ็ญหรอกค่ะเขาก็ต้องชื่อเขาสิ ไม่ใช่แค่นี้นะกูยังมีเครื่องเพชรอีก ยังมีที่ดินในประเทศไทยอีก เฮ้ย ถ้าไล่กูกลับเนี่ยมึงอย่าลืมนะกูเมียถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถ้ากูฟ้องเนี่ย สมบัติแบ่งครึ่งนะมึง แค่อยากเล่าให้ทุกคนฟังเพราะป้าไม่เคยคิดฟ้องสามีป้าเพราะสามีป้าเนี่ยเป็นสามีเทวดาป้ากล้าพูด คำว่าสามีเทวดาเนี่ย เทวดาเนี่ยจะต้องประทานพรให้เราใช่ไหมคะ ไม่ใช่สามีปอบสามีกระสือสามีปีศาจอย่างสามีมึงอีจุ๋ม มึงน่ะไม่ต้องมาที่ผัวมึงไม่ต้องมาเทียบกับผัวกูหรอกไปเทียบให้ได้ขี้ตีนของลูกเขยกูก่อนทำมึง มึงไปไถ่มันได้ขี้ตีนครึ่งหนึ่งของขี้เศษขี้เล็บที่ติดปลายตีนของไอ้โทมัสมันก่อนเถอะอ๋อขอโทษนะคะคุณโทมัสมิสเตอร์โทมัสมึงให้ได้ขี้ตีนเขาก่อนเถอะ เขาไปทำงานที่นั่นเกือบสิบปี เขาเก็บเงินเก็บทองกลับบ้านเขาเขาซื้อบ้านในต่างประเทศ มึงอะมีอะไรบ้างอะ อีสัตว์เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ฟูเจล่ามึงกระอักเลือดได้จัดเต็มที่อีส้นตีน เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ มาให้ดูชัดๆค่ะหนึ่งภาพ ล้านคำตอบ เอาแค่นามสกุลพอเพราะว่าหนึ่งเราต้องการให้เห็นลายน้ำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีเหี้ยพวกนี้โอ้ยอีเป็ดเนี่ยมันมันตัดต่ออ่า กูบอกได้เลยไม่ได้ตัดต่อค่ะของจริงค่ะลูกกูเป็น supervisor ค่ะนี่เอานามสกุลเดิมของเขามานะคะริปปิกรรัศมีให้ดูเนี่ยไม่ต้องให้อันนี้ปัญจพรนะคะก็คือให้ดูเต็มไม่ได้ถามว่าทำไม มีคนมาเตือนว่าเดี๋ยวพวกมิจฉาชีพเอาไปใช้ นะคะเพราะว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่ อ่ะนะ นะโอเคค่ะเข้าใจกันนะคะ ให้ดู ไง อีจุ๋มอีกนกแก้ว มึงรู้ใช่ไหมว่าระดับ supervisor เนี่ยมีที่พัก และถ้าหัวลูกกูไม่ทันสมัย ลูกกูไม่ใช่ระดับผู้นำ มันจะเป็น supervisor ได้หรอ คำว่า supervisor นี่เจ้านายของคนกลุ่มเล็กๆนะเป็นบันไดขั้นแรก ของ อ่ะอันนี้ลงไปแล้ว เป็นบันไดขั้นแรกของผู้บริหาร และระดับผู้บริหารเนี่ยมึงคิดว่ากูจะเอามาใส่พานให้ผัวกูได้หรอ อีควายก่อนจะมึงโกหกตอแหลอะไรเนี่ย มึงหัดอายบ้าง นะอีจุ๋มอีกนกแก้วอีคนจังไร มึงน่ะมันจังไร มึงเคยจริงใจกับใครบ้างไหมที่มึงคบคบกับเขาอะ มึงไปกินข้าวบ้านอีตาล มึงกลับมาบ้านกูมึงมาด่าอีตาลมึงมาด่ากับข้าวอีตาลกูคิดไม่ใช่ว่ากูไม่คิดนะเฮ้ยเมื่อไหร่คิวกูวะเนี่ยหรือว่าออกจากบ้านก็เจอคิวกู แล้วกูจะบอกให้เลยคนในดูไบเขารู้จักอีตาล อีตาลเป็นคนใจกว้าง อีตาลเป็นคนกันเอง แต่มึงผัวมึงทำงานกับผัวอีตาล ผัวมึงเป็นลูกน้องเขามึงเป็นลูกน้องผัวเขา แต่มึงมาด่าเขาสาเสียเซเสียมึงมาทำให้กูจนกลัวเกลียดไอ้ตาลแต่ตอนนี้กูไม่เกลียดไอ้ตาลแล้ว เพราะว่าอะไรคือคุณเข้าใจไหมคะเวลาเขาพูดทุกวันทุกวันเนี่ยทำให้เราบางครั้งอะ เราก็อาจจะ เปลี่ยนไป เอ็นเอียง ทั้งๆที่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราไม่เห็น ว้ายเมนูเดิมๆอีกแล้ว ปอบเปี๊ยะไออะไรกูจำไม่ได้ละ คือเขาจะเชิญเพื่อนมากินข้าวที่บ้านรวมทั้งผัวมันและมัน โถอีสัตว์นรกเพื่อนแล้วป้าจะเล่าให้ฟังนะคะคนที่ชื่ออีจุ๋มกนกแก้วแห่งดูไบเนี่ยชมรมสตรีไทยในดูไบเนี่ยเขารู้จักมันดี ไปถามเขาสิ ไปถามเขาว่ามันเคยคุยว่าใครให้ใครฟังไหมเยอะ มันเข้าตรงนั้นกับว่าตรงนี้อ่ะพี่ไทยยังโดนเลย <laughs> กูขี้เกียจจะพูด มันไม่กล้าว่าไอ้ต้อยเท่านั้นแหละไอ้ต้อยมันไม่มีแผลให้ว่า ไอ้ต้อยนี่กับเพื่อนกูแหละ ตอนหลังก็เพื่อนเพื่อนกูนี่ไม่ค่อยได้คุยกับกูแล้วตั้งแต่อีเหี้ยนี้เข้าไปอ่ะแต่ไม่เป็นไรกูไม่ได้ง้อเพื่อนเพราะเพื่อนไม่ได้หาให้กูแดกกูจะบอกซะก่อนนะ อย่ามาบอกอุ้ยเดี๋ยวถ้ามันไม่มีเพื่อนมันต้องตายไม่ตายไม่ตายกูเนี่ยมีเพื่อนละ เพื่อนกูชื่อสเตลล่าเพื่อนกูชื่อเชอร์รี่ เพื่อนกูชื่อโทมัสเพื่อนกูชื่อฮาเกนและยังมีลูกฝรั่งอีกเพื่อนกูทั้งนั้นเลย กูไม่เอาคนนอกมาเป็นเพื่อนกูหรอก เพราะเวลากูให้มันแดกแล้วนะ นอกจากมันไม่สำนึกแล้วมันยังแว้งกัด นี่คือการคบคนไทยนะคะถ้าคุณน่ะให้มันเข้าบ้านแล้วเนี่ย คุณจะต้องให้มันเข้าตลอดกาล ถ้าวันใดวันหนึ่งปาร์ตี้บ้านคุณไม่มีมันคุณจะต้องจัดคำถามคำตั้งคำถามคำตอบไว้ให้ดีเพื่อไม่ให้มันโกรธ และทุกๆงานมันจะต้องไปเสือกอีจุ๋มนี่นะตัวเหี้ยเลยเพื่อนของป้าทุกคนนะคะที่มาคุยกับป้าหน้าเพจหน้าเฟซนะถ้าอยู่ในดูไบเนี่ยมันไปถึงบ้านเขาเลยนะ เข้าไปคุยกันหลังไมค์โน่นนี่นั่นมีอยู่ครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ต้องเล่าเล่านิดหนึ่งเดี๋ยวป้าจะเล่าอีกเป็นตอนๆนะคะ คือป้ามีเพื่อนเป็นแอร์ ระดับ supervisor senior senior ระดับ senior เพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนรักกันมานานละ นะคะ เราก็ถามทุกครั้งนั่นแหละเขาก็จะหิ้วของมาฝากนู่นนี่นั่นเราก็ไม่ค่อยจะสั่งละนอกๆจากเออ พี่เพนสั่งมาสั่งมาสั่งมาเราก็โอเคโอเค จะไปไหนอะเขาก็บอกว่าไปไหนแล้วแม่เขาก็รู้จักกับเราแม่เขาก็เหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งอะเหมือนเพื่อนต่างวัยด้วยกันนั่นแหละมาก็ไปทงไปเที่ยวกันนั่นน่ะ น้องทรงน้องสาวก็ก็เป็นเพื่อนกันอ่ะก็สั่งซื้อ กะปิสองกิโล ทางทางแอร์เพื่อนกันก็บอกว่า พี่เพนได้แล้วนะกะปิก็แท็กมาอีเฮียนี้ไปเลยค่ะอีจุ๋มกนกแก้วไปคุยกับเขาไปขอแบ่งเขากิโลนึงเราก็บอกเฮ้ยได้ไงอะ แล้วมันบอกคือไปคุยกับเขาแล้วทางนู้นเขาก็รับปากแล้วเขาก็คิดว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้าเขาจะมาซื้อให้เราอีกแต่เราไม่ชอบอาการแบบนี้ถ้าอยากได้ตรงจุดนี้ที่เขาซื้อเรามันไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนฝากซื้อ แล้วแล้วเจ๊แล้วเจ๊กินหมดเหรออ้าว กูกินไม่หมดเพราะนานๆเขาไปทีกูเลยต้องเกรงใจแล้วก็ฝากเขาครั้งเดียวสองกิโล กูไม่ได้แดกวันเดียวสองกิโลหมดกูแดกเป็นปี แต่กูจะต้องให้เพื่อนกูขับรถไปบ่อยๆหรือแต่เพื่อนกูก็กลัวกลัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่ารักอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่พี่เพนคือเข้าใจที่เพื่อนจะซื้อมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันน่าเกลียดไหมอ่ะ กับเพื่อนเราเพื่อนรักเราเพื่อนสนิทเรามันไปทุกคนค่ะ มันไปทุกคนแล้วตอนหลังมีเพื่อนรักของป้าเนี่ยสองคนซึ่งไม่รู้จักกันน่ะทะเลาะกันน่ะ คุณลองคิดสิ เพื่อนรักของป้าสองคนไม่รู้จักกัน เคยเห็นแค่ครั้งเดียวเขาทะเลาะกันน่ะ คุณคิดว่ายังไงอ่ะ เขาเกลียดกันน่ะ เราเป็นกลางอ่ะ ไม่รู้จะคือหาทางออกไม่ได้อ่ะ แล้วเผอิญเพื่อนก็โกรธอ่ะ เราก็ต้องเลือกอ่ะ เราก็ต้องเลือกคนใกล้อ่ะ ต้องตัดเพื่อนที่อีกคนหนึ่งที่เรารักแล้วไม่เคยมีปัญหากันไปอีกคนนึงอ่ะ ถึงเพื่อนคนนั้นด้วยนะว่ายังรักยังคิดถึงอยู่เสมอ แต่มันจำเป็นเมื่อมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย และอีจุ๋มอีกนกแก้วเนี่ยอีอีอีสัตว์นรกนี่เป็นคนที่พูดมีศิลปะในการพูดมาก อ่ะมีไม่มีมึงเอางี้กันละกันคนแบบกูนะใครๆก็รู้ว่าขี้เหนียวใช่ไหมอีสัตว์นี่ได้ตังกูอะลูกกูไม่ได้ตังจากกูนะ แต่อีเหี้ยนี่ได้ตังจากกูอะ ขอให้บอกเถอะว่ามันไม่มีตัง แต่มันไม่ได้ขอนะ เดี๋ยวจะบอกว่ากูไม่ได้ขอนะถูกมึงไม่ได้ขอกูมันเสือกให้มึงเอง กูเสือกให้มึงเองทุกครั้งที่กูรู้ว่ามึงไม่มีเงิน กูต้องพยายามยัดเยียดให้มึง ทำท่าไปไม่เอาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมาเล่าให้กูฟังทำไม คิดดูว่าถ้าศีลมันเก่งขนาดไหนนะ สมควรแล้วที่มึงเป็นเพื่อนกับอีปุ๋ยอ่ะ อีปุ๋ยนัทธิกาทีเน่นะอีสิบแปดมงกุฎมึงก็อีสิบแปดมงกุฎเหมือนกันอีสัตว์ ถ้าไม่สิบแปดมงกุฎนะกูคงไม่เอาของอะไรแต่อะไรในบ้านกูเนี่ยให้มึงสารพัดหรอก คุณคิดดูนะคะมันอิจฉาขนาดที่ว่ามันกลัวเราเนี่ยจะรักลูกเรามากกว่าใส่ไฟลูกเราสารพัด เป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้น เพราะดิฉันรู้นิสัยลูกตัวเองลูกเรามันก็เงาเราแหละนะถ้าไม่เงาเราไม่ขึ้นเป็น supervisor หรอกนี่นี่เดี๋ยวกลัวไม่ชัดค่ะ supervisor ค่ะนะคะกลัวกลัวกลัวเห็นไม่ชัดค่ะกลัวคนตาไม่ดีนะคะฝากไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวกูจะมาด่ามึงอีสัตว์นรกบอกแล้วไงหนึ่งภาพล้านคำตอบและสิ่งที่มึงปั้นน้ำเป็นตัวนั่นน่ะ มันจะกลับไปฆ่ามึงเองอีจุ๋มอีจุ๋มกนกแก้วแห่งดูไบตอนนี้ลดเกรดแล้วค่ะไปอยู่ฟูเจล่าดีใจด้วยนะจุ๋มฟูเจล่านะสามสิบดิรัมนะโอ้โหซื้อกับข้าวได้เยอะชะมึงนะแหล่งนั้นน่ะหูมึงได้กินปลาสดตลอด เข้าใจป่ะปลาถูกๆด้วยบอกไว้แค่นี้คนที่ดูไบคนที่สหรัฐอิมิเรตส์เขาจะรู้นะคะ แค่นี้ค่ะ ดูกันชัดๆอีกลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกเทพค่ะตอนนี้มีหลานให้ป้านะ ป้าก็ต้องสั่งบอกว่า หน้าที่หลักของมึงเลยคือส่งคลิปให้กูดู วันละคลิป นะคะ เพราะว่าหลานกูนะ อะไรอย่างเงี้ย คือลูกน่ารักมากนะคะ เดี๋ยว ก็หน้าตาเขาอย่างเงี้ยคุณคิดดูดิ นะ เนี่ยเขาทำงานเจ็ดปีเจ็ดปีกว่าที่ดูไบเริ่มจากเด็กเสิร์ฟนั่นแหละที่ป้าเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้โมเมนต์ อ่า ทะเบียนสมรสค่ะนะคะ จริงๆนะเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ย เรื่องทะบงทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาออกไปให้ใครดูหรอกแต่ อีสัตว์นรกนี่จะต้องโดนเอาส้นตีนยอกหน้าค่ะนี่คือการเอาส้นตีนยอกหน้ามึงผัวมึงให้มันได้ขี้ตีนลูกเขยกูก่อนมึงอย่ามาเทียบเงาผัวกูเลยมึงเอาให้ได้ขี้ตีนลูกเขยกูก่อนผัวมึงนะ อีเหี้ยเป็นไงคะได้ผัวทางอินเทอร์เน็ตนะ <laughs> อีส้นตีน เดี๋ยวรูปไหนอีกวะ อ่ะ นะมึงจัดเต็ม เอากระอักเลือดไปเลยค่ะนี่ลูกลูกเขยกูนี่ตาสีฟ้าค่ะหลานกูตาสวยค่ะ แต่ไม่ใช่ตาสีฟ้าหรอกแต่หัวแดง หัวผมก็ต้องทองเหมือนพ่อเขานี่แหละ นะคะโอเคค่ะแค่นี้นะคะทักทายกัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอารูปป้าแป๊บ รัก ข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์อาป้าฝากทุกๆคนนะคะว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตคู่ราบรื่นและชีวิตคู่มีความสุขในบ้านจงให้เกียรติกันอย่าก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะคะ คำว่าก้าวก่ายซึ่งกันและกันเนี่ยป้าก็ขี้เกียจจะไปอธิบายรายละเอียดเพราะว่าบางทีเนี่ย คนระดับสติปัญญามันไม่เท่ากันค่ะนะคะคำว่าให้เกียรติกันนี่อีอีอีพวกที่ไม่รู้เรื่องหรือใช้ชีวิตอย่างทาสคิดว่ากูต้องคานเข่าเข้าไปมอบน้ำให้ผัวกูแบบอีจุ๋มนะไม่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 มีค่ะไม่มีค่ะน้ำอยู่แค่นั้น มึงจะต้องเอาไปให้ผัวมึงแดกเนี่ยแต่ผัวกูไม่ต้องค่ะ นะคะ ผัวกูนี่ในบ้านเราเท่าเทียมกันหิวเชิญตู้เย็นค่ะยังแถมยังทำกับข้าวให้ภรรยารับประทานอีกเขาน่ารักค่ะนะคะเงินก็หาให้เมียใช้นะคะไม่ต้องหาเองแล้วก็เต็มไม้เต็มมือค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่นี้จุ๊บๆเดี๋ยวมาพูดใหม่